ดูอยู่ใต้กิ่งไม้ เต็มเลยค่ะอ่ะเนี่ยโอ้ เยอะมากจ้ะ ดู ยก กิ่งไม้ออกไปแล้วค่ะนุ่น ก็เลยแบบว่า <laughs> เลือกเก็บเอาเลย อันไหนที่มัน ไม่สวยก็ไม่ต้องไปเอามัน เห็ดมันเยอะทุกคน เดี๋ยวโอ้โห ดู สวยมากงามงาม ไปไหนๆก็ไม่ต้องรำรีรำไร มันแตกไม่ค่อยสวยเมื่อกี้ดึงไปแล้วกิ่งไม้มัน มีปฏิกิริยาไม่ดีค่ะ <laughs> ดึงเห็ดไปด้วย ช่วงนี้มันขาเห็ดมันเปราะมากนะคะทุกคน ขาเห็ดเปราะมาก โอ้ยสวยไหมเนี่ย โอ้ยดู ว่าแบบเนี้ยเดี๋ยว เจ๊กองไว้ก่อนเดี๋ยวเจ๊จะตัดขาอยู่ค่ะเพราะว่าตัดไม่สะดวกในกล้องนะคะ แต่จะตัดไปอยู่ค่ะ เพราะมันเป็นโกเราควรจะทิ้งเห็ด เชื้อมันไว้นี่ค่ะ อึ๊บ อันไหนที่ เอาไปตัดที่บ้านได้ก็เอาไปนะจ๊ะ อึ๊บ ที่กำลังขึ้นมาก็ขึ้นนะจ๊ะ ที่เจ๊เหลือไว้นั้นมันแตกนะคะทุกคนนี่ค่ะเจ๊กองไว้ เดี๋ยวค่อยตัดนอกจอค่ะ นี่ดูสวยมาก งาม อันนี้งามโบ อึบ อึบ นี่กองเดี๋ยวเจ๊ขอตัวตัดขาก่อนค่ะ มาจ้ะ สวัสดีค่ะทุกคน เก็บเห็ดต่อจ้า วันนี้สัมภาระเยอะมากจ้ะ สัมภาระเยอะ วันนี้มีทั้งหมวก มีทั้งน้ำมีทั้งถุงกระดาษ มีเยอะแยะเลยจ้ะ โอ้ดู ขานะ ค่อยๆเก็บ เก็บทีละต้นก่อน เก็บเน้นๆให้ทุกคนดูก่อน โอ้อันนี้ หญ้า โถสวย สวยเหมือนเดิม จุ่มเดียวเลยจ้ะ ขางามมาก อึ๊บ โห นี่ค่ะดู ขาเล็กๆ อันนี้ก็เล็กไป เก็บเอาไปหน่อย ทุกคนดู เล็กๆเต็มเลยค่ะ แต่อันนี้ไม่น่าจะโตแล้วนะเจ๊คิดว่านะ ดูสวย งามที่สุด งามที่สุดโอ้อันนี้เน่าแล้ว นี่ไม่เอาไปนะจ๊ะเน่าเน่ามันเปียก เปียกเยอะเลยอุ้ย เนี่ยเวลาเน้นนะขาดหมดเลย โอ้ยทุกคนดู ดูเล็กๆขึ้นเต็มเลย นี่ถ้าอากาศยังไม่หนาวนะเขาต้องขึ้นโตอีกกว่านี้ค่ะทุกคน ดู แข็งแรงมาก สวย วันนี้เอาขาเห็ดมาทิ้งด้วยนะคะ ถึงนู่นปากทางนู่นนะคะ ไม่ต้องเข้ามาป่าลึกวันนี้ เข้าป่าไม่ลึกหรอกค่ะแต่ว่า มันสูงเนาะภูเขาสูงอันนี้ กว่าจะขึ้นมาได้นะทุกคนใช้เวลาเกือบชั่วโมงอะ่ะ เพราะว่าเราเดินหยุดบ่อยเนาะ ขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะที่เป็นห่วงเนาะเจ๊ก็มีสเต็ปการเดินของเราอยู่ เนาะ หลายท่านบอกว่ากลับบ้านกลับบ้านมา <laughs> ปวดขากลับบ้านขอบคุณที่เป็นห่วงจ้า ก็ไม่ได้เก็บอะไรเยอะแยะอะไรขนาดนั้นหรอกค่ะแต่ว่า อยากมาเดินป่าเฉยๆนี่แหละ นี่ค่ะ โอ้ยดูเล็กมากเลยทุกคน วันนี้ป่าขึ้นสูงแต่ว่าเดินหยุด เยอะค่ะ <laughs> ดูค่ะดู วันนี้เสียดายมากเลย เจ๊หาไอ้ กล้องถ่ายรูปที่มัน เขาเรียกอะไรอะ ที่มัดกับไม้ได้อะ เจ๊หาไม่เจอตัวนั้น จะเอามามัดกับกิ่งไม้ไงทุกคนจะได้แบบ ตั้งโทรศัพท์แล้วก็ตัดขาฟินๆให้ทุกคนดูอ่ะ เพื่อนอันนี้ที่เจ๊ปล่อยไว้มันเล็กนะคะเห็ดเหลืองยังมีอีกบ่ เก็บไปด้วยเอาไปตากสะสมไป โอ้สวย สวยสวย โอ้อันนี้ไม่สวย ได้ไม่ทุกดอกแล้วค่ะไม่มีใครมาเก็บนะคะ อยู่ข้างบน ภูเขานู่นค่ะทุกคน ขึ้นไปข้างบนนู่นก็จะมีเยอะแต่ว่าเจ๊ไม่ไปนะคะมันเริ่มดึกแล้วเนาะ เริ่มเย็นมากแล้วเนาะ ไปค่ะเดินไปเรื่อยๆจ้าริมทางริมทางนี่ค่ะ ดูอ่ะ ยังสวยอยู่เลย ยังสวยอยู่เลยจ้า งามมาก แต่ว่าคนทำงานในป่า เขายังทำกันอยู่เลยนะปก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 อยู่ นะ โอ้ ได้เห็ดเหลืองเฉย ไปค่ะ เก็บต่อ ยังอยู่กลุ่มเดิมอยู่นะคะ ดอกมันกำลังสวยเลยค่ะนี่ วันนั้นเจ๊เอาไปเจียวไข่ กินอร่อยมากทุกคน เราก็เจียวเหมือนเราเจียวไข่ธรรมดานี่แหละค่ะเพียงแต่ เราใส่เห็ดเข้าไปแทนนะคะ ใส่ไข่น้อยใครจะใส่ไข่เยอะก็ได้ค่ะ ไม่เน้นเห็ดอะไรเงี้ยแต่เจ๊นะเน้นเห็ดไงคะอร่อยมาก ให้ฝรั่งกินตอนร้อนๆนะฝรั่งบอกโอ้โหอร่อย มันก็ไม่ได้อร่อยสิแบบโอ้โห อร่อยตะโกนแต่มันอร่อยไง พูดถึงอะ เนี่ยทุกคนดู นี่งามอยู่ โอ้โห เยอะอยู่ค่ะทุกคน เป็นพุ่มเลยจ้า บางทีก็ แบบนั้นมันไม่ได้ติดไปทั้งหมดแล้วเนาะ ถ้ามันหลุดออกมาแบบเป็นกอเมื่อกี้เนี่ย ก็จะกองเอาไว้ก่อนแล้วก็ค่อยตัดขานะคะ ตัดขางามๆ ทุกคนอาจจะเห็นเจ๊เก็บเห็ดแล้วเจ๊ก็เด็ดขาอย่างนี้ค่ะ ถ้าเราเลือกเห็ดไปดีแล้วอ่ะมันก็ไม่เน่านะคะ เพราะบางทีมันก็มีแตกมันก็ธรรมชาติของเห็ดนั่นแหละค่ะ ถึงเราตัดไปมันก็แตกอยู่ดีแหละ เพราะว่าเห็ดพอเราตัดไปแล้วมันแห้งมันก็จะแตกนะคะ ที่เจ๊เอาตากแห้งให้ทุกคนดูอ่ะเขาแห้งแล้วนะ เจ๊เปลี่ยนอีกกลุ่มหนึ่งไปตากแล้ว วันเดียวเองอะค่ะแห้งแบบโอ้โห พอมันแห้งได้ขนาดนั้นนะเจ๊จะเทรวมกันนะคะอยู่บน กระดาษที่เจ๊ไว้รองอะ่ะ มันก็จะแห้งต่อไปได้อีกเนาะ แต่วิธีที่เจ๊ตากแบบเป็นเหล็กแบบนั้นน่ะคือ มันแห้งเร็วจริงๆค่ะมันใช้แบบ อากาศเนาะ แห้งทั้งข้างล่างข้างบนน่ะ มันก็จะแห้งเร็วมากเลยค่ะ นี่ทุกคน แบบสนแบบนี้ นี่สวยมากดู แข็งแรง บางทีก็ไม่ได้ถ่ายให้ดูหมดนะคะทุกคนเวลาเจ๊เก็บอะ บางทีก็ อึบอึบนี่ หัวนี่เปียกไม่รู้จะรอดหรือเปล่าทุกคน เปียกแรง บางทีถ้าเขาเปียกแรงเวลาเราเอาไปตากมันจะเน่าค่ะ นี่ เห็นทุกคนแบบดึงมาแบบมันก็สวยเจ๊ก็ดึงได้แหละค่ะแต่ว่า เจ๊ถนัดแบบ คัดค่ะคัดแบบนี้ คัดไปเลยจ้ะ เดินเข่าน้อยๆเองนะ เก็บตะกร้าเดียวก็พอทุกคนวันนี้ ตะกร้าน้อยๆของเจ๊นี่แหละ นี่ ทุกคนได้เยอะแล้วนะ นี่ดู <laughs> ได้เยอะแล้วนะเห็นแต่อย่างเงี้ย คือ เก็บขยุบขยับไปก็ได้เยอะอุ้ยอันนี้ไม่สวยนะ โอ้ย สุดซิดสุดซิดน้ำมูกก็ได้ นี่แบบเนี้ยสวยมาก นี่ดอกเท่านี้ทุกคน งามหลาย นี่คือไม่สวยนะคะนี่ โอ้ใหญ่ ทั้งหมดเลยค่ะทุกคน โห จะให้ดูคือสัตว์ป่าเขาก็มากินนะ เต็มเลย นี่แต่เขาเหลือนี่ให้เรา กำลังพอดีเลยทุกคน ดูสวย โอ้วันนี้ได้แต่ไซส์นี้ดีใจ ดีใจค่ะ สวยมากและสะอาดด้วยนะ ใครเห็นด้วยว่าดอกประมาณนี้อร่อย แต่ถ้าเอาไปตากนะทุกคนมันมองไม่เห็นเลยนะ <laughs> มันจะเหี่ยวเหลือนิดเดียว หดหู งามงามงาม ไซส์นี้มันจะเก็บเต็มตะกร้ายากนะคะทุกคน แต่มันได้เยอะ เอ้ยได้ไซส์นี้ทุกคนดีใจมากเลยนี่ ไซส์นี้ เอาไปกินแซ่บหลาย นี่ค่ะเจ๊ก็อยู่เลาะๆแถวๆเนี้ยค่ะ ไม่ได้ไปไหนไกลค่ะอยู่อย่างเงี้ย นี่ค่ะเดี๋ยวเราจะไปเดินตรงนี้อีกนิดนึง นี่ค่ะไปเดินตรงนี้แล้วก็ ไปเดิน ตรงนี้นิดนึงแล้วกลับบ้านเลยค่ะ ไม่ไปลึกนะคะ นี่ใหญ่หน่อย แต่ใหญ่ดูขาป่านี่สิคะ ขาเห็ดป่าเนี่ยเรียวเล็ก เนาะไม่สมบูรณ์เหมือน ที่ป่าที่เราไปเดินกันเลย ไม่ค่อยสมบูรณ์แต่ว่าโอเค เอาไปตากทุกคน เอาแยกไว้แยกอีกทางหนึ่ง นี่มันก็จะมีแบบ ถุงใส่น้ำใส่อะไรของเจ้ด้วยเนาะ อยู่ด้วยกัน ป่านี้ทำไมมันแบบ มันเหลืองออกแดงๆเนาะทุกคนเนาะ ส้มออกแดงๆเห็นไหมสังเกตไหม ส้มออกแดงๆไปเลยอะ ทุกคนสังเกตไหมอะ อุ้ย ถ้าเจ๊เก็บไปนะมันสะอาดนะคะทุกคน เจ๊แค่แบบไป คัดแล้วก็มันเหมือนมีเวลาเราเดินอ่ะมัน ฝุ่นของไอเนี่ย ไม้ของสนน่ะมันตกลงใส่ มันก็เลยแบบต้องไปคัดอีกทีหนึ่งเนาะ นี่ค่ะบางทีเจ๊ก็มา ตัดข้างนอกเอานี่ค่ะ ก็เอาไว้นี่ค่ะ โอ้โหสวยมากค่ะดูมีเน่าแล้วแหละ คัดเอาค่ะ สวย อึบอึบอึบอันนี้ไม่รู้จะรอดหรือเปล่าเนาะ ลองเอาไปดู น่าจะไม่รอดนะคะนี่ เอาด้านนี้ อันนี้ไม่เอานะคะ กลัวมันเน่าเนาะ มันมีแบบเชื้อมันเน่าแล้ว โอ้โห งาม สวยจริงๆ ป๊อด ไซส์แบบนี้เลยอะ ไซส์ที่ต้องการ โอ้โห ทุกคน ยังเล็กอยู่เลย ป๊าด งามหลายจ้ะ งามอีหลี ติดอันนี้ไป โอ้โห นี่ แบบเนี้ย สวยจริง <laughs> คัดเอาเลย คัดเอาเลยจ้ะ เสียงนก สุดๆ ทุกคน จะได้ไหมเนี่ย อึบ นี่ เห็นไซส์นี้แล้วต้องหยุดเก็บนะคะนี่ ไซส์กำลังแบบโอ้โห เน้นๆ เลย โอ้ย นี่ค่ะ นี่ จะเต็มแล้วจ้ะ ปีนี้ไม่ได้เห็ดไอ้นี่เลยค่ะ เห็ดผึ้งหวาน ไม่ได้เลย <laughs> จะไม่ได้เลยก็ไม่ใช่นะ ได้อยู่สามดอกสี่ดอก ปีนี้เขาไม่ค่อยออกนะ นะคะเจ๊มาเดินซ้ำดูตั้งหลายรอบก็ไม่ออกนะคะ เนาะปีนี้สวีเดน ตรงที่เขาเคยออกเยอะๆเขาก็ ออกประปรายให้เห็นเฉยๆแต่ว่าไม่ได้ออกแบบว่า เยอะเหมือนขึ้นมาปุ๊บนี่เห็นแบบ เรียงรายไว้เลยอย่างเงี้ย มันไม่เหมือนเมื่อก่อนปีที่แล้วเยอะ เนาะ เกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้ ไปค่ะเดี๋ยวเราลงไปแล้วนะคะ นู่นค่ะทาง เห็นตรงขาวๆไหมคะนั่นมาเช็คดูดอกแบบนี้สิ มันจะรอดเหรอคะทุกคน เอาไปลองดู เจ๊ไม่คิดว่ามันจะรอดนะ แต่ถ้าเอาไปต้มมาได้อยู่ ถ้าเอาไปตากอะ ไม่น่าจะรอดนะเจ๊ว่านะ ค่อนข้างมั่นใจเท่าที่เคยดูเห็ดมาน่ะ เท่าที่เคยตากเห็ดมานะคะ มีคนถามว่าสำเนียงเหมือนคนสุรินทร์เจ๊เป็นคนสุรินทร์นะคะทุกคน สุรินทร์นะคะ โดยกำเนิดเลยจ้าพูดภาษาเขมรนะคะ ไทยก็จะ เนอๆนะคะทุกคน พูดไทยก็จะตกอยู่ <laughs> ตกไทยพะนะ <laughs> พูดกลางไม่ค่อยแข็งแรงเด้อจ้ะ ภาษากลางเด้อ พูดไปแล้วคนเขาก็รู้นะคะ ว่ามาจากทางไหนเด้อ ไปต่อจ้ะทุกคนเจ๊ลงมาจากเขาแล้วนะเนี่ย นะคะค่อยๆกระดึบกระดึบลงมาค่ะ ต้องใช้สเต็ปพิเศษนะคะดูโอ้สวยมากเลยดู มอส <laughs> แวะชมมอสธรรมชาติ สวย โอ้โหอันนี้ดอกใหญ่นะคะ มาเจอดอกใหญ่ตอนจะลง ตอนจะกลับบ้านนะคะ อันนี้จะต้องเด็ดขาไว้นะเนี่ย ไม่ได้ทั้งหมดนะคะนี่มันเน่าแล้วนะที่เจ๊ไม่ได้เก็บไปนะ ดูนะทุกคน เต็มเลยจ้ะเอาตะกร้าวางข้างๆไม่ได้นะต้องเก็บแล้วโยนไปอีกด้านหนึ่งเพราะว่า มันไม่มีที่ไว้ตะกร้าค่ะดูเน่าหมดเลยอะ่ะ โอ้โห ดูทุกคนได้ไหมตรงนี้ ได้บอ ว้ายไม่ได้อะค่ะทุกคน มันเน่ามันเน่า 3-4 ดอกนี่จะได้ไหม โอ้ได้อยู่ พอได้อยู่จ้ะ นี่เห็นไหม แบบนี้ไม่ได้เน่าเอาไปตากก็ไม่รอดค่ะ กองไว้ก่อนค่ะ ตัดก่อนอันนี้มันมีดินนะคะ โอ้โหอันนี้หักเฉยเลย โดนนิดเดียวหักเลยเปาะ หัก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  นี่อันนี้สวย อุ้ย ไป สายน้ำ ไหลสดชื่นมากทุกคน ลมพัดชิวๆนะคะ เห็ดก็ได้เกือบเต็มตะกร้านิดเหลือนิดหน่อย แต่ว่าเจ๊พอแค่นี้ค่ะ เจ๊เดินข้ามมาเยอะอยู่ไม่ได้เก็บนะคะ นี่ค่ะ ก็เลยแบบพอใจใน การเก็บเห็ดวันนี้แล้วจ้า เก็บแป๊บเดียวเองนะคะ ทุกคนไม่ได้เดินนานนะคะ เก็บแป๊บหนึ่ง ดูสายธาร นะคะ เอาละค่ะทุกคน สำหรับวันนี้นะคะ เจ๊ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนดูผม <laughs> ดูผมอุยุอัญญะ นี่เลย ป่าสวยๆของเราทุกคน กับเห็ดอันสวยงามนะคะ ทุกคนเจอกันคลิปต่อไปนะคะ อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้กันด้วยนะจ๊ะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปแล้วก็ จะได้ไม่พลาดเกมสนุกๆที่เราจะเล่นกันเร็วๆนี้นะคะทุกคน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย